ประเทศไทยมีประชากรหลา,ห,ลาหลายล้านคนนะครับที่ไม่มีสวัสดิการใใดในชีวิตกฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี2,554โดยเปิดให้คนทั่วไปที่มีอายุ15-60ปีซึ่งไม่อยู่ในระบบกองทุนสวัสดิการอื่นๆสะสมเงินร่วมกับภาครัฐนะครับเพื่อสร้างหลักประกันหลังกเกษียณอายุแต่ว่าแม้กฎหมายจะมีผลบังคับใช้มากว่า1ปีแล้วนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติยังไม่มีการดําเนินการใดๆ ติดตามได้จากรายง,งานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายนักสื่อสารแรงงานครับเยาวชนเหล่านี้เลือกเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลในวันเด็กแห่งชาติแทนการไปเที่ยวเล่นสนุกสนานหรือเรียนรู้ในสถานที่ต่างๆ พวกเขาอยากให้รัฐบาลเร่งบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชอเพื่อเป็นของขวัญวันเด็กกองทุนการออมแห่งชาติเป็นกฎหมายที่มีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมพศ .2554 มีเป้าหมายเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่อยู่ในระบบกองทุนสวัสดิการอื่นๆให้มีหลักประกันรายได้หลังกเกษียณอายุด้วยการเปิดให้สะสมเงินร่วมกับภาครัฐตั้งแต่อายุ15-60ถึง60ปีแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆมีพบรบนี้มาตั้งแต่ปี2554ปัจจุบันปี2556แล้วผ่านมา1ปียังไม่ พรบนี้เลยนะคะอยากให้รัาสนับสนุนเรื่องการอีเงินค่ะให้ทำแบบในโรงเรียนอะไรคะเพราะในโรงเรียนเราก็ส่งเสริมเรื่องการอทำว่าทำให้มีการจะออมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะถ้าเราออมตั้งแต่อายุ15ถึง60นะคะเราก็จะมีเงินออมเยอะค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆเ,เหล่านี้จะโตไปเป็นคนทำงานที่ไร้สวัสดิการเหมือนแรงงานนอกระบบราว24ล้านคนที่ประเทศไทยมีในปัจจุบันนี้หรือไม่อย่างไรก็ดีพวกเขาเห็นว่าการออกตั้งแต่วันนี้จะช่วยสร้างความมั่นคงให้ชีวิตในอนาคตกฎหมายการออมแห่งชาติ ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปสามารถออมเงินโดยที่รัฐสมทบสนับสนุนด้วยนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้นะคะจากที่หนูเห็นนะคะหนูคิดว่าถ้ายังเห็นเขางคงนั่งทำงานอยู่นั่งทางานอยู่เลยะคะ่ะหนูคิดว่าเงินเพียง500บาทยังไม่เพียงพอะคะ่ะแล้วหนูคิดว่าท่านนายกคนที่จะกดไล,ลค์พรบกองทุนการออมได้แล้วนะคะเพราะหนูรอมตั้แต่ การออมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทําให้เราเนะี่ยมีทุนเพื่อที่จะได้ใช้ในอนาคตต่อไปครับเพราะว่าอย่างอนาคตต่อไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรบ้างเงินตัวนี้แหละครับเป็นเงินออมที่จะทําให้นาคุณเราสามารถเงินต่อไปได้และอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าในปัจจุบันนี้ครับนี่คือเสียงจากเด็กๆที่บอกว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติทันที เพื่อให้ก้าวแรกของความมั่นคงในชีวิตเริ่มต้นกันตั้งแต่วัยเด็กนักข่าวพลเมืองเครือข่ายนักสื่อสารแรงงานรายงาน